พระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวทรงเป็นพระราชโอรสในพระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัย และสมเด็จพระศรีสุริเยนทราบรมราชินี ทรงมีพระนามเดิมว่าเจ้าฟ้ามงกุฎ เมื่อสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัยสวรรคต มิได้ทรงมอบราชสมบัติให้แก่ผู้ใด พระบรมวงศานุวงศ์และข้าราชการชั้นผู้ใหญ่ จึงพร้อมใจกันทูลเชิญกรมหมื่นเจษฎาบดินทร์พระราชโอรสพระองค์ใหญ่ของพระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัยรัชกาลที่สอง อันประสูติแก่เจ้าจอมมารดาเรียมขึ้นเสวยราชสมบัติเป็น พระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัว พระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สาม ทรงสนพระทัยเรื่องการค้าสำเภากับต่างประเทศมาก โดยเฉพาะการติดต่อค้าขายกับประเทศจีน ทำให้มีรายได้เข้าประเทศอย่างมหาศาล
ในขณะนั้น เจ้าฟ้ามงกุฎพระอนุชาทรงผนวดเป็นภิกษุ มีพระนามว่า พระภิกษุวชิรญาโน เสด็จธุดงค์ไปตามหัวเมืองต่างๆ และทรงอยู่ในสมณเพศเป็นเวลานานถึง 27 พรรษา เจ้าฟ้ามงกุฎทรงศึกษาภาษาอังกฤษ ภาษาละติน
We came out into the sunlight and there.
และวิทยาการต่างๆ จากบาทหลวงและมิชชันนารีต่างชาติที่เข้ามาอยู่ในสยาม รวมทั้งทรงศึกษาค้นคว้าตำราต่างๆด้วยพระองค์เอง
Like a great bird spreading its white wings over the cold lonely.
อย่างพระ ปรีชาญาณเป็นที่ยิ่ง จากการที่ทรงผนวดเป็นเวลานาน ได้ทรงศึกษาพระธรรมวินัยอย่างละเอียดลึกซึ้ง ทำให้มีการปรับปรุงวัดปฏิบัติของพระสงฆ์ให้เคร่งครัด จึงทรงสถาปนาธรรมยุติกานิกายขึ้นในครั้งนั้น
หลังจากที่พระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัวสวรรคต เจ้าฟ้ามงกุฎพระภิกษุวชิรญาโนจึงได้ลาผนวดขึ้นครองราชสมบัติเมื่อปีพุทธศักราช 2394 ทรงมีพระชนมายุ 47 พรรษา เฉลิมพระนามพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว พระองค์ทรงมีพระปรีชาญาณฉลาดเฉียบแหลม ด้วยทรงมีความรอบรู้ในสรรพวิชาทั้งปวง ทรงเอาพระทัยใส่พระสกนิกร ไม่ต่างจากที่ทรงห่วงใยพระราชโอรสและพระราชธิดาของพระองค์เอง ดังจะเห็นได้จากการที่ในเวลานั้นทั่วโลกกำลังเปลี่ยนแปลงไปอย่างรวดเร็วอันเนื่องมาจากการปฏิวัติอุตสาหกรรมในโลกตะวันตก พระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ทรงเป็นผู้นำวิทยาการสมัยใหม่ของยุโรปเข้ามาใช้ ทรงโปรดให้ต่อเรือกลไฟขึ้นเป็นรุ่นแรกในประเทศไทย เป็นเหตุให้กิจการด้านทหารเรือ การสร้างเรือกลไฟและเรือรบ เจริญรุดหน้าเป็นอันมาก อย่างไรก็ตาม ความเปลี่ยนแปลงอันนำความเจริญรุ่งเรืองมาสู่ประเทศนั้น ก็ได้นำเอาภัยร้ายจากชาติตะวันตกให้เข้ามาคุกคามอย่างหลีกหนีไม่พ้น
มหาอำนาจตะวันตก อาทิ อังกฤษ ฝรั่งเศส สเปน โปรตุเกส เนเธอร์แลนด์ แผ่ขยายอำนาจเข้าสู่ประเทศที่อยู่บนเส้นทางการค้าทางทะเล ทั้งอินเดีย พม่า มาเก๊า ลังกา ฮ่องกง ชวา สิงคโปร์ มาเลเซีย ลาว เขมร เพื่อต้องการยึดครองเป็นอาณานิคม ทั้งในรูปของพ่อค้าวานิช หมอสอนศาสนา รวมทั้งราชทูตที่เดินทางเข้ามาติดต่อ ขอเจริญสัมพันธไมตรี ไม่เว้นแม้แต่สยามประเทศ พระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว จึงโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ให้มีการปรับปรุงเปลี่ยนแปลงขนบธรรมเนียมต่างๆ เพื่อให้เจริญก้าวหน้าทัดเทียมนานาอารยประเทศ อาทิ การให้ข้าราชการสวมเสื้อเข้าเฝ้า การให้คณะทูตนั่งเก้าอี้ขณะเข้าเฝ้า รวมทั้งพระราชทานพระหัตถ์ให้กับคณะทูตอีกด้วย นอกจากนี้ สยามยังต้องยอมโอนอ่อนให้กับประเทศตะวันตกอย่างมาก อาทิ สนธิสัญญาบาวริง โดยเซอร์จอห์นบาวริง ราชทูตอังกฤษ ในสมเด็จพระราชินีนาถวิกตอเรีย ในสนธิสัญญามีเนื้อหาที่สำคัญเช่น สยามจะเก็บภาษีขาเข้าได้3%และการที่ต้องยอมให้คนในบังคับอังกฤษที่ทำความผิดขึ้นศาลอังกฤษไม่ต้องขึ้นศาลไทยหรือที่เรียกว่าสิทธิสภาพนอกอาณาเขต การทำสนธิสัญญาบาวริงจึงถือเป็นการเปิดประตูสยามต้อนรับบรรดาชาวต่างชาติอย่างเต็มที่
ในเวลาเดียวกัน อีกซีกโลกหนึ่ง เกิดเหตุการณ์ที่สะเทือนใจที่สุดในประวัติศาสตร์ นั่นคือ สงครามกลางเมืองในอเมริกา ซึ่งปะทุขึ้น หลังจากมีความขัดแย้งในเรื่องการประกาศเลิกทาสของประธานาธิบดีเอบราฮัม ลินคอล์น พระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ทรงมีพระราชหัตถเลขาถึงประธานาธิบดีลิงคอล์นในทางไมตรี ประธานาธิบดีเอบราฮัมลิงคอล์น ได้ตอบพระราชสารพร้อมทั้งทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายกระบี่ ด้ามประดับด้วยสัญลักษณ์นกอินทรีอันหมายถึงประเทศสหรัฐอเมริกา
พระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวทรงปลูกฝังเจ้านายพระองค์น้อย ถึงพระราชภาระอันยิ่งใหญ่ ในการทำนุบำรุงประเทศสืบต่อจากพระองค์ เพื่อให้ทรงรู้เท่าทันและเข้าพระทัยในความเป็นไปของโลกอย่างแท้จริง พระองค์จึงทรงคัดเลือกครูสอนภาษาให้เข้ามาถวายการสอนภาษาอังกฤษ แก่พระโอรสพระธิดาและเจ้านายฝ่ายในถึงในพระบรมมหาราชวัง
Good afternoon, Your Highness. Today we will study vocabularies about the car. Everybody, follow me. The first word in our vocabulary is a flag. Follow after me. F L A G.
FLAG flag.
Okay, one more time. F L A G.
FLAG.
F L A G.
FLAG.
Okay. And the next word is a king. Follow after me. K I N G.
KING King. เสด็จพ่อ
หลังจากเจ้าฟ้าจุฬาลงกรณ์เข้าพระราชพิธีโสกันแล้ว ตามธรรมเนียมจะต้องเสด็จออกไปประทับนอกพระบรมมหาราชวัง แต่พระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวทรงรักใคร่ห่วงใย มีพระราชประสงค์ที่จะให้อยู่ใกล้ชิดพระองค์ จึงพระราชทานที่สวนกุหลาบซึ่งอยู่ในเขตฝ่ายหน้าของพระบรมมหาราชวังให้สร้างพระตำหนัก พระราชทานนามว่า พระตำหนักสวนกุหลาบ ให้เป็นที่ประทับของเจ้าฟ้าจุฬาลงกรณ์ณที่พระตำหนักนี้ พระองค์เจ้าละม่อมพระคณิษฐาในกรมหมื่นมาตยาพิทักษ์ พระบิดาของพระนางเธอพระองค์เจ้ารำเพยภมราภิรมย์ ได้มาถวายการอภิบาลเจ้าฟ้าจุฬาลงกรณ์ ซึ่งสมเด็จเจ้าฟ้าจุฬาลงกรณ์ทรงเรียกขานว่าสมเด็จยาย และภายหลังเมื่อได้ทรงขึ้นครองราชย์แล้ว พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ทรงสถาปนาเป็นกรมสมเด็จพระสุดารัตนราชประยูรยกย่องเสมอด้วยพระชนนี เมื่อเสด็จออกมาประทับที่พระตำหนักสวนกุหลาบแล้ว เจ้าฟ้าชายจุฬาลงกรณ์กรมขุนพินิจประชานาถ ยังคงศึกษาศัพทวิทยาการต่างๆรวมทั้งภาษาอังกฤษ สำหรับผู้ถวายการสอนภาษาอังกฤษคือมิชชันนารีชาวอเมริกันนาม J.H. Chandler หรือที่รู้จักกันดีว่าหมอจันดเล